ของประเทศไทย แสดงถึงเอกลักษณ์และศักดิ์ศรีในความเป็นไทย มีความหมายถึงความเป็นเอกราช สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาติ เพื่อดำรงไว้ซึ่งความเป็นปึกแผ่นของประเทศไทย ให้ยั่งยืนตลอดไป ย้อนไปในสมัยอยุธยาได้มีการใช้ธงสีแดงเป็นธงชาติ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงได้มีพระราชดำริว่า เรือหลวงกับเรือราษฎรใช้ธงสีแดงเหมือนกัน ควรมีความหมายสำคัญให้เห็นต่างกัน ทรงให้เพิ่มรูปจักรสีขาว อันเป็นเครื่องหมายแห่งราชวงศ์จักรี ลงบนธงสีแดง เพื่อใช้สำหรับเรือหลวง นับเป็นครั้งแรกที่แยกธงสำหรับเรือหลวงและเรือราษฎร ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเพิ่มรูปช้างเผือกลงในจักรสีขาว เพื่อใช้สำหรับเรือหลวง เนื่องจากประเทศไทยได้ช้างเผือกสามเชือก ส่วนเรือราษฎรใช้ธงสีแดงอย่างเดิม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริว่าธงสีแดงที่เรือราษฎรใช้นั้น ซ้ำกับประเทศอื่นทำให้สังเกตได้ยาก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เรือราษฎรใช้ธงสีแดง มีรูปช้างสีขาวอยู่ตรงกลาง ส่วนเรือหลวงใช้ธงสีขาบ มีรูปช้างสีขาวอยู่ตรงกลาง และในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีการตราพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับธงคือ พระราชบัญญัติว่าด้วยแบบอย่างธงสยาม รัตนโกสินทร์ศก 110 พระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศก 116 พระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศก 118 และในปีพุทธศักราช 2453 ได้มีการตราพระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศก 129 ซึ่งกำหนดให้ธงชาติ เป็นรูปช้างเผือกบนพื้นสีแดง